อ่ะ
เหมือน
นนท์เป็นไงคะวันนี้มารับรางวัลยังไงเอ่ยความรู้สึก
ครับ ก็จริงๆก็มาร่วมงานแหละครับถ้าถามความรู้สึกจริงๆ
ค่ะ
happy มาตั้งแต่ก่อนหน้าที่จะได้เดินเข้ามาในงานแล้ว
ค่ะ
อืม
เจอแบบเพื่อนๆอะไรเงี้ยซึ่งบรรยากาศแบบนี้มันหายไปนานแล้วจากหลังจากช่วงโควิดอะไรเงี้ย
อ๋อ ค่ะ ค่ะก็เลยต้องแต่งจัดเต็มชุดแบบ GQ
อ่า
Men เลยเหรอคะหรือไงเอ่ย
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีเครื่องประดับของ Bulgari ด้วย
ค่ะแต่ว่าหลายคนอาจจะแบบกระแทกตากระแทกใจกับรองเท้านิดนึงอะ
อืม โฟกัส
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ คือตั้งใจ
อันนี้เขาเตรียมมาให้ครับใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ก็คิดว่าน่าจะ เป็นสิ่งที่เขา add on มา
อืม
ปกติแต่งแบบนี้ไหมคะ
ปกติเหรอครับก็ตื่นมาก็รองเท้านี่นะตื่นมาใช่
อยู่บ้าน อ๋อ
ชุดก็แบบนี้ด้วยพี่นนท์ตื่นมา
ชุดก็แบบ
อ๋อโอเค
เออค่ะหล่ออ่ะพูดถึงความหล่อมันหล่อขึ้นทุกปีเนาะนนท์นะลูกเนาะ
รอ
ครับ
รอมาก
โอ้
สาธุครับรีบรับเลยนะ
สาธุโอ
จริงไม่จริงไม่รู้รีบรับเลย
้ ค่ะแล้วเราว่าเราแบบอ่ะแบบเราดีขึ้นไหมเออคือแบบว่าพัฒนาการเรานะถ้าเรามองกระจกทุกวันน่ะ
ว่า มันก็ตอบสนองความตั้งใจเราอะคือเราก็พยายามที่จะดูแลตัวเองอยู่แล้วล่ะครับหลักๆเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเราอยากที่จะเหมือนกับว่า
ค่ะ
เป็น best version ของตัวเองด้วยในแต่ละครั้ง
ค่ะก็คือดีขึ้นคิดว่า
ใช่ใช่ใช่เวลาเรา มันสนุกกับการแต่งตัวมากขึ้นด้วยนะสำหรับนนท์นะ
อ๋อ ค่ะเวลาแฟนๆชมว่าหล่อเรารู้สึกไงบ้างเขิน
ชม
ทำตัวไม่ถูก
ไหมคะ
ทำตัวไม่ถูกเลยเพราะว่า เราก็รู้สึกว่าเราก็ไม่ได้ ดูดีขนาดนั้นอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าเราก็แค่แบบให้มันดูดีมากขึ้นแล้วกันให้มันเขาเรียกอะไรแย่น้อยลงเรื่อยๆแล้วกันในทุกๆครั้งที่เราออกไปทำงานหรืออะไร
ค่ะแต่ก็หล่อเนาะหล่อ
รอ
รีบรับเหมือนเดิมสาธุครับ
นี
ทริคห่รือเคล็ดลับอะไรอย่างเนี้ยของพี่นนท์จะแบบ
ค่ะทำไงให้หล่อ
ไม่มีเลยครับ
เอออยู่ตลอดไม่มีเลย
ก็คล้ายๆกันเลยอ่ะสำหรับผมนะคล้ายๆกันเลยแต่จากตอนเด็กๆอะไรเงี้ยเราใช้สบู่ก้อนเดียวอะไรเงี้ย
คือ อ๋อ
เราไม่รู้ว่ามันมีอะไรเฉพาะเจาะจงแค่ไหนพอเรามากขึ้นทำงานวงการมากขึ้นมันก็รู้ว่าเฮ้ยตรงนี้มันต้องดูแลยังไง
มีแบบนอนแบบ10 ชั่วโมงหรือว่า
12
ไม่
กิน
ไม่เรานับเป็นนาทีนะถ้าเกิดยุคนี้นะ
โอ้โหพี่นนท์
ยิ่งเดือนธันวานี่ผม นิดเดียวนี่เดินทางจากจุด A ไปจุด B นี่ผมก็นับว่านั่นคือการนอนแล้ว
ถ้างั้นนอนเยอะที่สุด
ว่าโหยหาไหมคะโหยหาเวลานอน
โหยหาเตียงมากครับใช่ใช่
นอนเยอะที่สุดกี่
กี่ชั่วโมงหรือกี่
ถามว่ากี่นาทีก็เกินใจ
นาทีอ่ะ
ก็6-8 นาทีอะไรเงี้ยซึ่งก็จริงๆก็มีทางพี่ทีมงานช่วยกันดูแลอยู่แล้วเราก็ไม่อยากที่จะทำงานแล้วมันโหมมากเกินไปยิ่งช่วงนี้เห็นเพื่อนๆหลายๆคนแบบว่า
อืม
ไม่สบาย
เริ่มป่วยกันใช่ใช่ยิ่งโดยเฉพาะนักร้องอะไรเงี้ย
ค่ะ
เรากลัวไหมคะเส้นเสียงอักเสบ
ลำพังแค่ กลัวไหมเหรอครับจริงๆเราเคยมีบทเรียนมาอยู่แล้ว
อืม
จากการที่แบบเราเล่นทั้งในส่วนละครเวทีด้วยแล้วก็ร้องด้วยอะไรเงี้ยมันหนัก
ค่ะ
แล้วเราก็ไม่อยากให้มันเกิดอย่างนั้นกับใครก็จะเจอใครก็จะพยายามเตือนนะหาคุณหมอคนนี้นะถ้าเกิดมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไม่อยากให้เกิดครับ
อ่ะพูดถึงผลงานเพลงบ้างเป็นเจ้าพ่อเพลงฮิตเพลงแบบหลายล้านวิวตลอดเลยปีนี้
ครับผม โอ้สาธุครับรีบรับอีก
ค่ะอาสาธุอีกแล้วค่ะอ่ะต้นริมเป็นไงบ้างคะแบบความภาคภูมิใจชีวิต
จริงๆ happy แหละครับสำหรับผมนะคือก็มีเพลงที่คนดูแบบไม่บ่นว่าร้องยากอะไรเงี้ย
พิงเพิง
ก็ถือว่า happy แล้วโดยเฉพาะเพลงนี้แบบ ไปเล่นทุกที่คนดูยินดีที่จะร้องไปด้วยกันสำหรับตัวผมก็รู้สึกว่า
ค่ะ
มันก็ happy แล้วอะ
อ่า
คือเราก็ไม่ได้คาดหวังให้ตัวเพ ลงมันเปรี้ยงป้างขนาดนั้นเพียงแต่ว่าเพลงโต๊ะริมเนี่ยมันเกิดจากที่เราอยากได้เพลงที่ง่ายมากขึ้นในการโชว์เพื่อเราได้พักด้วยในช่วงระหว่างโชว์แค่นั้นเลย
อ๋อ แต่ว่าก็มีคนแบบแปลงเนื้อเยอะเหมือนกันค่ะตอนริม
ดีครับดีครับเพราะเราก็แปลงของคนอื่นเยอะ
เออ
เออ
ใช่ใช่ก็ถือว่าแลกกัน
มีเวอร์ไหนแปลกๆที่เราแบบว่าโอ้โหคิดได้ไงไหมคะ
โอ้ก็ฟังได้ไม่หมดเลยอ่ะคือก็มีหลายๆคนทำอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่แต่ว่าก็อยากให้ของจองเยอะๆอะไรเงี้ยใช่
อ๋อ ค่ะ จะมีทวงคืนไหมคะทวงคืน
ฟังแล้วมันคันนิดนึงบางทีเอ๊ะ นี่ตรงนี้มันผิดแม่อยู่นะอะไรเงี้ย
ทวงคืน
ค่ะมีทวงคืนไหมคะว่าแบบขอแบบ original อะไรเงี้ย
อ๋อไม่มีหรอกฮะไม่มีหรอกฮะไม่มีเลยสบายสบาย
นนท์เดี๋ยวนี้เขามีมาลายแปลกๆเราเจอ
อ่ามีไหมคะ
อะไรแปลกๆอ๋อ
มาไล่แปลกๆเหรอครับ
มีไหมเช่น
จริงๆก็ไม่ค่อยได้ที่ถูกต้องมาอยู่เรื่อยๆนะสำหรับผมนะจริงๆ
อ๋อ
ถ้าย้อนกลับไปก่อนนะโควิดอีกหลายปีเลยก็คือได้เหรียญมาอยู่แล้วแต่แรก
ก็
เหรียญ
อืม
ใช่ใช่ใช่เพราะเหมือนตอนนั้นไปบ่นว่าแบบอยากได้มาลัยหนักๆเหมือนไปหยอกเขาอะ
อ๋อ จับเหรียญเลย
เขาก็มาเป็นเหรียญเลยอะไรเงี้ยก็
อ๋อ
เออ
สนุกดีครับผมว่ามันก็สะท้อนถึงแบบ culture ของคนแต่ละพื้นที่อะเวลาเราไปเล่นอะไรเงี้ยบางคนก็เตรียมมาอะไรเงี้ยบางคนมาจากต่างประเทศอะมีของแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวผมก็
อืม
happy อะเพราะว่าแค่เขามาดูก็ ดีแล้ว
ค่ะ
ดีแล้ว
ได้เหรียญได้นับไหม
เท่าไหร่
ได้เหรียญได้นับ
<laughs> อยากรู้
นับไหมพี่นนท์
ไม่ได้นับ
อ๋อ
เออ
เพราะว่าส่วนมากก็ เงินที่ได้เราก็จะให้ถ้าไม่ให้วงก็คือทำบุญเราจะไม่ได้เอาไปใช้เองก็เลยไม่ได้นับ
อ๋อ ค่ะอีกช็อตหนึ่งเรื่องแบบว่าคนที่ยื่นตังค์ให้คุณแม่ 2,000แล้วเรายื่นกลับคืนให้อะไรเงี้ย
ครับ อ๋อคุณแม่เหรอครับคุณแม่หรือว่าอีกคนหนึ่ง
อาอีกคนนึง
มีคนนึง
เออ
มันมีหลายคนเลยที่ผมส่งคืนกลับอะไรเงี้ย
เออ ค่ะเพราะว่าคือเราชอบเอาคืนให้อย่างเงี้ยเหรอคะหรือว่าไง
ตัวผมรู้สึกมันเยอะไปอ่ะ
อืม
ผมรู้สึกว่ามันเยอะไปอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็รู้สึกว่าเงินทุกบาททุกสตางค์มันมีค่าอะไรเงี้ยแล้วมันก็ไม่ใช่ได้มาง่ายๆแล้วก็ผมก็รู้สึกว่าการที่แบบเขามาดูเราอะไรเงี้ยมันก็มีค่าใช้จ่ายมีค่าเดินทางมียิ่งเดี๋ยวนี้เราเล่นงานทุกงานแทบจะมีการ
ค่ะ ค่าบาท
ขายบัตรขายอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มันก็ราคาก็ค่อนข้างสูงอะไรเงี้ยซึ่งตัวผมเข้าใจตรงนั้นดีเลย
ค่ะ
ก็มีค่าสถานที่มีอะไรที่ทางงานต้องรับผิดชอบเราในมุมของคนกลางก็ตรงไหนเราช่วยในมุมคนดูได้เราช่วยทางงานได้เราช่วยเพราะว่าตัวผมแค่แบบ อยากทำงานแล้วให้ทุกฝ่าย happy ทั้งในมุมคนดูหรือทางผู้จัดหรือแม้แต่ตัวเราก็สามารถทำงานได้เต็มศักยภาพ แค่นั้นเพียงพอก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าพอมันเป็นตัวเงินมากๆอะเรารู้สึกว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปทำอะไรเหมือนกันเพราะณปัจจุบันตอนนี้ผมก็ ชีวิตผมไม่ได้ขาดอะไรอ่ะ
อืม
ใช่ผมมีครอบครัวที่ดี
ค่ะ
ผมพ่อแม่อยากทานอะไรได้ทานผมว่าเท่านั้นก็ happy แล้วผมได้เล่นเกมอะไรเงี้ยผมว่า happy แล้ว
เออ
เล่นเกมด้วย
เล่นเกมด้วย
ใช่ใช่ใช่ได้เล่นเกม
อ๋อ
หมดแล้วเนาะเอออาขอบคุณ
เอขอบคุณพี่นนท์ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ได้ครับ
insert ถ่ายรูปหน่อยนะถ่ายรูป
ได้เลยครับ
insert ก่อน
แต่เขาจะไม่เห็นรองเท้านะ